เอาละค่ะช่วงนี้กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ก็แน่นอนค่ะเป็นเรื่องราวของแฟชั่น ที่บอกแล้วว่าช่วงนี้นะคะเราจะต้องนำเทรนด์นิดนึงค่ะแฟชั่นมีหลากหลายสไตล์นะคะให้คุณเลือกเลย รวมไปถึงคุณอาจจะมีการเลือกไอดอลในการแต่งตาม เช่นบางคนชื่นชอบดาราคนนี้ คนนั้นคนโน้นชอบชมพู่ชอบพี่อ้ำโอ้โหสวยจังเลยแต่งแบบนี้แต่งตามดีกว่า เป็นไอดอลของเราแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนในเรื่องของเสียงเพลง และพลังเสียงของเธอนะคะที่โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลย และแฟชั่นของเธอก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะ การแต่งตัวของเธอทำให้เป็นเอกลักษณ์หลายๆคนจำเธอได้ในนามของ Lady Gaga เออ สาวคนนี้นี่นะก็เรียกว่าแฟชั่นนี่ไม่แพ้ใครเลยค่ะ แรงแซงทางโค้งจริงๆใครที่เรียกว่าเจอเธอนี่โอ้โห ไม่กล้าแต่งตามนะ แฟชั่นของเธอแต่ละชุดนี่นะคะดีไซเนอร์ออกมาแบบเป็นให้เธอโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยแต่ละชุดนะคะจะเน้นเป็นเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของเธอโดยตรงค่ะ จะไม่เหมือนใครนะคะ จะเป็นอะไรที่แปลกๆ โดยบางครั้งเราเห็นเสื้อผ้าแฟชั่นของเธอแล้ว เราจะรู้สึกว่าแต่งได้ยังไง <laughs> แต่งได้ยังไง เราจะแต่งตามดีไหมนะคะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอมาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยของเรา Lady Gaga นะคะได้มาร้องเพลงด้วยแฟชั่นเสื้อผ้าของเธอนี่แหละ และก็มีคนไทยนี่แหละแต่งตามเธอด้วยนะคะ แต่งตามไปดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ เขาบอกว่าแฟชั่น Lady Gaga เนี่ยเป็นการออกแบบและคิดโดยดีไซเนอร์ส่วนตัวของเธอนะคะ และก็เป็นตัวเธอด้วยที่ได้ดีไซน์ออกมานะคะ โดยครั้งแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยจะรู้สึกว่าแปลกแหวกแนว บางคนจะสันนิษฐานหรือว่า เอ้ย พูดกันไปว่า เอ้ย ชุดนี้มันคืออะไร ชุดนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ อย่างชุดสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายกับว่าเธอเนี่ยจะเน้นให้เป็นคล้ายๆกับตุ๊กตาตัวหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับตุ๊กตาดอรี่ที่หลายๆคนเห็นจะมีเป็นชุดให้เลือกกัน มีสีผมที่เป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย เธอก็จะทำให้เป็นแบบนั้นด้วย พอแต่งออกมาเป็นมนุษย์ก็จะดูแปลกๆใช่ไหม แต่ Lady Gaga ฉันทำได้นะคะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นไอดอลในเรื่องของการแต่งตัวนะ ที่แต่งแปลกแหวกแนว ที่ใครเห็นแล้วไม่กล้าแต่ง ต้องบอกว่าการแต่งตัวแบบ Lady Gaga นะคะ แต่งไปงานเท่านั้นนะ แต่บางครั้งเนี่ยคนไทยเชื่อว่าเธอสามารถแต่งออกไปเดินตามที่ต่างๆ ช้อปปิ้ง หรือว่าใช้ชีวิตส่วนตัวของเธอ เธอก็จะแต่งแบบนี้ เป็นเรื่องจริงไหม เป็นเรื่องจริงค่ะ เธอแต่งแบบนี้ทุกสถานการณ์ ทุกเหตุการณ์ ทุกหน้าที่การงานของเธอ ที่เธอได้ไปงานอีเวนต์ การโชว์ตัวต่างๆ เธอก็แต่งตัวแบบนี้ตลอดเลย จนทำให้ทุกคนคุ้นเคยในฐานะของ Lady Gaga ว่าถ้าเธอมาเนี่ย การแต่งตัวของเธอจะไม่แพ้ใครเลยนะคะ และเวลาเธอไปงานเนี่ย ทุกคนจะรอคอย และตั้งตารอว่า เอ๊ะ วันนี้เนี่ย ชุดของเธอจะเป็นแบบไหน จะตรงกับธีมหรือเปล่า และจะแปลกแบบไหน ทุกคนจะตั้งตารอ และพอได้เห็นปุ๊บ จะรู้สึกว่าไม่ผิดหวังอะ ชุด Lady Gaga ออกมาแต่ละชุดนี่ ถามได้เลยว่าใครคิดให้ เจ๋งจริงๆใช่ไหมแต่ว่ามีครั้งหนึ่งนะคะที่คนไทยเนี่ยเขาพูดกันบอกว่า Lady Gaga มาที่เมืองไทยจะมีคนไทยเนี่ยกล้าที่จะแต่งเหมือน Lady Gaga ไหมปรากฏว่านะคะงานคอนเสิร์ตครั้งนั้นค่ะทุกคนเกือบเกือบทั้งงานอะแต่งคล้ายๆ Lady Gaga หมดเลยแต่ว่าจะเป็นสไตล์ที่สามารถแต่งได้เดินตลาดได้เดินท้องที่ต่างๆได้นะคะก็จะไม่แรงเหมือนกับชุดที่เธอเอาออกคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะแต่ว่า Lady Gaga นะคะถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีแรงบันดาลใจทำให้คนที่มีความฝันหลายๆคนเนี่ยอยากทำได้เหมือนเธอนะคะแล้วก็เธอบอกว่าอะไรที่เป็นตัวเธออะไรที่เห็นแล้วว่าจำได้ว่าเป็น Lady Gaga เนี่ยเธอก็อยากจะทำและนี่คือแสดงให้เธอเห็นนะคะว่าเธอสามารถทำตัวตนของเธอไหมทุกคนเห็นได้ว่าแฟชั่นที่เธอเป็นหรือว่าตัวตนที่เธอเป็นเนี่ยทุกคนรับได้และจำเธอได้ในแบบตัวของเธอนั่นเองนะคะแหมก็เรียกว่าเป็นแฟชั่นที่น่าสนใจทีเดียวนะแต่ว่าเชื่อว่าแต่ละชุดของเธอไม่ไม่ได้ใช่ราคาถูกนะคะคุณผู้ชมขาราคาแพงนะและเนื้อผ้าก็ดีมากๆแหมรวยขนาดนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะของทั่วโลกเลยที่ทุกคนจำได้และช่วงประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่เธอโด่งดังมากๆและทุกคนจำได้ในแฟชั่นของเธอนี่แหละค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะแฟชั่นวันนี้เรียกได้ว่าเจ๋งเลยใช่ไหมเจ๋งไม่แพ้ทุกๆวันต้องบอกว่าตอนนี้นะคะแฟชั่นมีเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะคะแต่ว่าต้องเลือกด้วยนะคะว่าคุณจะเลือกแบบหรือว่าไอดอลของคุณเนี่ย ตรงกับตัวคุณหรือเปล่าบางคนเลือกไอดอลซะแบบไม่เหมือนเราเลยจะแต่งให้เหมือนเขาก็เป็นไปไม่ได้ต้องลองเลือกไอดอลแล้วมาปรับกับตัวเราดีกว่านะคะว่าตัวเราสามารถแต่งได้แบบเขาหรือเปล่านั่นเองนะคะนี่ก็คือแฟชั่นวันนี้ที่นำมาฝากกันแต่ว่าวันพรุ่งนี้ที่เราจะมีแฟชั่นของคนไทยเป็นไอดอลหญิงของคนไทยเหมือนกันนะเป็นดาราสาวนางเอกสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้และแฟชั่นของเธอก็เป็นที่นำแฟชั่นให้กับทุกๆคนพอเธอใส่ชุดอะไรปุ๊บอีกสักพักหนึ่งทั่วตลาดทั่วห้างสินค้าจะมีเสื้อผ้าของเธอขายทันทีเลยจะเป็นใครเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้รู้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะจิ๊กซอว์ไม่ลืมที่จะนำ ดี ไอ วาย มาฝากกันเป็น ดี ไอ วาย เกี่ยวกับเครื่องประดับวันนี้นะเครื่องประดับที่นำมาฝากกันขอเป็นภาคต่อก็แล้วกันภาคสองเพราะว่าจิ๊กซอว์เคยเอาเครื่องประดับเกี่ยวกับสร้อยคอเนี่ยมาฝากกันแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้จะเป็นเครื่องประดับสุดหรูที่เราสามารถ ดี ไอ วาย เองได้นะคะแต่ว่าจะหรูแค่ไหนจะทำด้วยอุปกรณ์อะไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ของเครื่องประดับชุดนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะเครื่องประดับตัวนี้นะคะจะมีทั้งเป็นสร้อยคอได้เป็นทั้งกิฟได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเขามีวิธีการทำยังไงเขาบอกว่าให้ซื้อกิฟมาหนึ่งตัวนะคะเป็นกิฟที่ติดผมทั่วไปนี่แหละนะคะแล้วก็ซื้อเป็นขนนกนะคะจะเป็นขนนกยูงก็ได้หรือว่าจะเป็นขนนกทั่วไปที่เขาขายนะคะซึ่งไปซื้อได้ที่ไหนสำเพ็งค่ะมีหมดเลยไปซื้อมายกแผงก็ได้ราคาไม่แพงเลยนะคะซื้อมาปุ๊บตัดเป็นช่อนะคะที่มีรูปแบบของเขาอยู่แล้วอาจจะเป็นหางนกยูงแบบนี้นะคะตัดมาหลายๆช่อให้มีขนาดเท่ากันค่ะจากนั้นนะคะก็นำมาเรียงต่อกันโดยใช้ปืนกาวนะคะยิงเข้าไปสู่ กิ๊บที่เราเตรียมไว้เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ จุดศูนย์รวมให้คล้ายๆกับเป็นหางนกยูงก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปทรงดอกไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นค่ะก็นำเป็นคล้ายๆกับเพชรต่างๆนะคะ หรือว่ากระดุมมุกนะคะ มาติดตรงกลางให้ดูเป็นลวดลายนะคะ ให้ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ แค่นี้ก็จะได้เป็นกิ๊บหนึ่งอันแล้วนะคะ นี่ไงไม่ยากเลยใช่ไหมแต่ว่าวิธีนี้นะคะเขาบอกว่าการทำกิ๊บแบบนี้ มันดูไฮโซ มันดูหรูจริง แต่ว่าบางครั้งก็ต้องสวยแล้วก็เหมาะกับตัวเราด้วยนะ แต่ที่จิ๊กซอว์เคยบอกว่าเอ๊ะมันสามารถเป็นเครื่องประดับสร้อยคอได้ยังไง เขาบอกว่าให้นำตัวกิ๊บตัวนี้เลยนะ มาใส่สร้อยสร้อยที่เป็นโซ่ของเราอาจจะเป็นสร้อยที่เราซื้อมาแยกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสร้อยสายเชือกก็ได้นะคะนำตัวนี้มาเป็นคล้ายๆกับมุก หรือว่านำเป็น glitter ประดับตรงกลางของสร้อยเนี่ยใส่ได้นะคะ จะเหมาะกับชุดพวกเกาะอก หรือว่าชุดเปิดไหล่แบบนั้นเองนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงที่สามารถทำเป็นสร้อยคอก็ได้นะหรือว่าจะทำเป็นกิ๊บติดผมก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าไงอะหมุดติดอกของเรานะคะ เป็นเข็มกลัดก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแฟชั่นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยเขามีหางนกยูงขายใช่ไหม พอเราซื้อมายกแผงเนี่ยที่สำเพ็งเขาจะขายเป็นแผงเลย ซื้อมาปุ๊บบางทีทำเครื่องประดับปุ๊บอาจจะเหลือ สามารถทำมาเป็นต่างหูได้นะ ตอนนี้ฮิตต่างหูเป็นขนนกด้วยใช่ไหมก็ลองดูนะคะ ไม่เสียหลายเลย ไม่เปลืองด้วย และที่สำคัญใช้แบบคุ้มค่ามาก ทำเป็นเครื่องประดับได้หลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นต่างหูกิ๊บสร้อยคอ โอ้โห เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าแค่ของชิ้นเดียวราคาไม่แพง เพียงเราไปเดินหาซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำเพ็งนะคะ หรือว่าโฮมมาร์ท เป็นพวกกาวปืนยิงพวกนี้นะคะ ซื้อมาไว้เลย ติดบ้านไว้หมุดมุก หรือว่าจะเป็นเข็มกลัดต่างๆ ติดไว้เลยค่ะ แล้วเวลาคุณจะทำ ดี ไอ วาย อะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถนำของเหล่านี้มาใช้ใหม่ได้ หรือว่าเวลาซื้อมาเยอะๆมันอาจจะเหลือ ก็นำมาปรับใช้ใหม่ได้เรื่อยๆเลยเหมือนจิ๊กซอว์ซื้อมาไว้เลยนะ ไว้แบบเยอะมากๆ แล้วพอจะทำอะไรปุ๊บ เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาปรับปรับปรับใช้กับสิ่งอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้สิ่งของหลายชิ้นที่เราสามารถทำเองได้ เป็นเครื่องประดับของเราก็ได้ ไม่แพงด้วย เสียเงินแค่ครั้งเดียวเอง เพียงแค่เสียเวลาในการทำ แต่ว่าจิ๊กซอว์ว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ เวลาว่างๆก็นั่งประดิษฐ์ประดอย งานฝีมือ เย็บผักตักร้อย ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็นำมาฝากกันเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ในวันนี้ และแฟชั่นในวันนี้นั่นเอง วันนี้เหงาจังเลย พี่ขวัญไม่มา ไม่มีคนพูดคุยด้วยเลยนะคะ อาจจะนอนแบบท้องเสีย ไม่มีแรง ดื่มน้ำเกลือแร่อยู่ที่บ้าน ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่สาวของเราจะมีใครดูแลหรือเปล่า เอาเป็นว่าหนุ่มๆคนไหนอยากจะดูแลพี่สาวเรานะคะ ไปดูแลได้เลยนะ รับสมัครอยู่ตอนนี้ เห็นเขาเปิดรับสมัคร รับสมัครผู้ดูแลหนึ่งตำแหน่ง ปลต้องมีเงินจ่ายค่าคอนโดให้ด้วย แอบเมามากเลยอะพรุ่งนี้เดี๋ยวโดนว่าวะเนี่ยอ่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโรคมะเร็งนะคะที่บอกว่าอาการโรคมะเร็งที่มีผลการเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมีอะไรบ้างก็มาบอกมาบอกกันแล้วนะคะรวมไปถึงประโยชน์ของเกลือแล้วก็ยังมีแฟชั่นอีกนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้จิ๊กซอว์ก็มีสาระมาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะต้องบอกว่าสาระของเราเนี่ยมีมากมายหลากหลายแบบเลยทีเดียวค่ะและก็นำมาฝากกันแบบสารพัดประโยชน์อ่ะเออเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้รับประโยชน์จากเรามากมายแต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการดูแลผิวในหน้าหนาวมาฝากกันจะเป็นอะไรติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะกับชุดพิธีกรสุดสวยนะคะจาก Ego Flower ค่ะอินดี้พังเบอรี่ ไอ แอม พาย ไนสุเกะค่ะดอกไม้สวยจากมิสลิลลี่นะคะคุณโกพระรามสองเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี ช่างแต่งหน้าจากประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะวันนี้จิ๊กซอว์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้พบกับจิ๊กซอว์และพี่ขวัญใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว